มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต กราบอาราธนา
พระอานนท์เถระ
พระอานนท์เถระ
ผู้เป็นเสนาบดี
ผู้เป็นเสนาบดี
ยอดอุปถาก
ยอดอุปถาก
ของพระพุทธสมณโคดม
ของพระพุทธสมณโคดม
ยอดบหุสูตร
ยอดพหูสูตร
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
พระธรรมปิฎก
พระธรรมปิฎก
พระวินัยปิฎก
พระวินัยปิฎก
ที่พระอานนท์ท่าน
ที่พระได้ถ่ายทอด
จารึกบันทึก
จารึกบันทึก
คัมภีร์อักษร
คัมภีร์อักษร
ของพระศาสนา
ของพระศาสนา
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
ได้ประพฤติปฏิบัติตาม
ได้ประพฤติปฏิบัติตาม
ลูกหลานแห่งวัดป่ามงคลธรรม
ลูกหลานแห่งวัดป่ามงคลธรรม
ขอน้อมสักการะ
ขอน้อมสักการะ
กราบอาราธนา
กราบอาราธนา
พระอาน
พระ
นท์
อานนท์
ขึ้นประทับขึ้นประดับ
ขึ้นประทับขึ้นประดับ
ขึ้นประดิษฐาน
ขึ้นประดิษฐาน
ณ บัดนี้ด้วยเถิ
ณ
ด
บัดนี้ด้วยเถิดสาธุ สา ธุ สา ธุ
ยัคเค ภันเต
ยะเกพันเต
สังโฆ ปะฏิชานาตุ
สังโฆปฏิชานาตุ
มะยัง ภันเต
มายังพันเต
เอตัง อานนทะตะเถระ
เอตังอานนทตะเถระ
งามจิตงามใจ งามวรกายงามกัลยา เอื้อเฟื้อเกื้อกูลคุณคุณาพิพัฒน์วัฒนานิวัฒนธรรม ประเพณีล้วนดีดาลำเชิดชูคู่สยามให้งามตามคันลอง สมปองต้องจิตต้องใจเกียรติระบือทั่วไทยแซ่สองสมัญญา ผู้บุญเบื้องจอมราชาวชิรเกล้ากษัตริย์ตราราชวงศ์จักรี
คุณ งามความดีล้วนมากมีจิตอาสา ท่านส่งเสริมริเริ่มปัญญาทางด้านศาสนาไม่ให้เสื่อมสี จัดพิมพ์อันภาษาบาลีจึงการตามที่มีพิมพ์ภาษาสากล